สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ มาทำรายงานกลุ่มนะครับ ก็จะเป็นออกแบบเทคโนโลยีเนาะ เรื่องอะไรนะ วิศวกรอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ คือผมจะมาทำเป็นดัมเบลนะครับ ดัมเบล แบบยกอะที่ยกอะ คือเป็นสำหรับคนแก่นะครับ เราก็จะไม่ทำหนักมากนะครับผม ก็ อย่างแรกเราก็ต้องผสมปูนก่อนนะ ผสมใส่ทรายเข้าไปก่อนนะครับ เยอะไปละ ออก แล้วเท่ากันนะครับ โอเคนะ เราก็ทำการคลุกนะครับ เฮ้ย อะไรติดเนี่ย ทำน้อยไปหรือเปล่า <laughs> ทำน้อย ทำน้อยไปนะครับ ใส่อีก โอเคนะครับ ประมาณนี้น่าจะพอแล้วนะครับ การผสมปูนก่อนนะครับ ผสมปูนแล้วก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำเข้าใส่ ในประมาณนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับ น้ำนิดเดียวนะ เพราะผสมปูนมันใช้น้ำน้อยอยู่แล้วครับ นะครับ ตอนนี้เราก็ผสมปูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ทำการ ตักใส่แม่พิมพ์นะครับ คือหลังจากที่เราใส่ ปูนใส่แม่พิมพ์ไปแล้วนะครับผมนะ ก็ใส่ข้อต่อท่อไปนะครับ ไว้ตรงกลางนะครับผมใส่ข้อต่อไปนะครับ คือ ข้อต่อมันก็ทำงานประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ คือมันก็เอาใส่เนี่ยมันต่อเนี่ย ให้มันยึดนะครับ ยึดนี้นะครับ แล้วก็เราก็ยกนะ โอเคนะ พอเข้าใจนะ เป็นได้มั้งครับ ยกนี้
ยกกันแรกได้10ครั้ง เดี๋ยวนี้ ยกบ่อยขึ้นก็ได้20ครั้งได้ละ
มีกำลังมากขึ้นบ่
มีกำลังมากขึ้น
โอเค ไหนยกพอลูก <laughs> เอาไปข้างไปข้างไปข้าง
ฮะ
ไปข้างไปข้าง
ข้างนี้ขึ้นหมู
มาขึ้น
ข้างนี้มันเจ็บ
อ๋อคันนี้เจ็บอยู่กดให้มัน
ข้างนี้เจ็บอยู่
เจ็บอยู่ มีกำลังมาขึ้น
มีกำลังมากขึ้น
โอเค มาขึ้นขนาดไหน
80%
80ยังมีเปอร์เซ็นต์โอเค โอเค